สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อาร์ เอส ที Family ค่ะ
หรือว่าครอบครัวรังเศรษฐีนั่นเอง วันนี้นะครับผมบอสวินครับ
บอสสวยค่ะ พวกเรานะคะตั้งใจที่จะจัดคอร์สพิเศษพิเศษมอบให้เป็นของขวัญกับชาวไทยค่ะบางคนบอกว่าคอร์สราคาถูกแบบนี้แล้วเรียนจะได้อะไรหรือเปล่านะ ต้องบอกว่าเนื้อหาจัดเต็มแบบเรียกว่าพรีเมียมมากๆสำหรับใครก็ตามค่ะที่ไม่เคยทำออนไลน์ อยากจะเริ่มต้นทำออนไลน์แบบถูกต้อง เขาทำยังไงเขาถึงขายได้ค่ะ เขาโปรโมทยังไงได้เรียนทั้งหมดในคลาสคลาสนี้แน่นอนนะคะ เนื้อหาเป็นยังไงบ้างนะคะ ในวันแรกค่ะ จะได้พบกับอาจารย์นะคะ ท่านหนึ่งก็คืออาจารย์บ๊อบบี้นั่นเองนะคะ แม่บ๊อบของเราเนี่ยเขาเรียกว่าสร้างยอดขายหลักหลายล้านบาทนะคะ ในโลกออนไลน์ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการสร้างเพจ หก เสาเข็มนะทำยังไงเพจถึงปังนะทำยังไงถึงมีคนติดตามเยอะ คนซื้อเยอะนะคะ วิธีการเขียนคอนเทนต์ในแบบที่คุณไม่เคยเรียนจากที่ไหนแน่นอนนะคะ และในวันที่สองค่ะ ได้มาพบกับบอสสวยนะคะ ตัวเป็นๆเลยนะคะ กับหัวข้อ Roadmap สู่ร้อยล้านค่ะ วันนี้อดีตเดิมสวยเป็นแค่แม่ค้าขายแซนด์วิชธรรมดาคนหนึ่งแค่นั้นเองทำไมถึงสามารถสร้างยอดขายได้มากกว่าหลักร้อยล้านบาท อะไรที่สวยรู้ค่ะ แล้วคุณไม่รู้ เดี๋ยวจะมาเหลาเคล็ดลับนะคะ ทั้งหมดกับวันที่สองค่ะ
ใช่ครับส่วนวันที่สามนะครับมาเจอกับบอสวินเลยนะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการยิง ad โฆษณานะครับหลายๆคนนะครับมีความสงสัยว่าเอ๊ะบอสวินทำไมนะครับหลายๆอย่างที่เราเห็นใน
ว้าว
Facebook เนี่ยไม่ใช่เพื่อนเราแต่ทำไมเราเห็นของเขาทำไมเราถึงเห็นสินค้าหรือร้านค้าบางอย่างที่เราสนใจนะครับวันนี้เราจะมาเผยเคล็ดลับและจะสอนแบบจับมือทำ
ค่ะ
step by ละ step เลยหมายความว่าคุณเรียนเสร็จนะครับสามารถที่จะยิง
ว้าว
ad โฆษณาได้เลยทุกคนนะครับในวันที่สามเจอกันแบบเต็มๆเลยนะครับ
โหปกติคาร์ยิงแอดนี่ต้องแบบไม่หลักพันก็หลักหมื่นนะเอาจริงๆอ่า
ละ ใช่ถูกต้องครับแต่คุณมาได้ในราคานี้บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่โชคดีมากๆนะครับส่วนวันสุดท้ายนะครับแน่นอนครับเราจะพูดถึงเครื่องมือครับที่สามารถทำให้คุณมียอดขายบนโลกออนไลน์ได้นะครับเหมือนอย่างพวกเราทำมาเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับมาดูกันว่าเครื่องมือของเรามีอะไรที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครมีทำอย่างไรทำให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับมาพบกันในวันที่สี่ครับ
อ่าดังนั้นนะคะ เดี๋ยวคุณจะรู้ว่าเงินเป็นล้านๆเนี่ยซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างบนโลกออนไลน์